นี้เป็นครั้งที่105ตรงกับวันที่22เดือนคุมภาพันปี2 0ง9เ้าข้าพเจ้านางสาลริยุเขตขอเป็งวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจฉริยบูชาแด่องค์พระครอปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเด็จหลวงหลวงปู่พลเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระธนาตาตย คูบาจาระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นธรรมะที่อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจจุเทวตาสัทธามังมุนิราชาศสสมนันตุสขามุปถัมสักเกกาเมจรูเปคิริสิขาละกเทจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคขามีตาลุวะนะคาหันเนเคหาวัตถุเมหิเขเต คุมาจายันต hm ุเทวาชรัตระวิสเมยะขาคันทัพนาคาตินตันตาทันติเกยังมุนีวราวัจจนงสาธุภูมีสุนันตุธรรมะสวนรคารอยามาพันตาธรรมะสวนรคารอยามาพันตาธรรมะสวนรคารอยายามาพันตาบทสวดนามากาลสิทธิคาถาหนโมตัสสะภะควาตัวระหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะควาตัวระหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะควาตัวระหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจการิยาคาถา นาทิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวังเอตินะสัจจะวชินะโสติโสติเมหนตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวังเอตินะสัจจะวชินะโสติเมหนตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวังเอตินะสัจจะวชินะโสติเมหนตุสัพพทาบทสนมหาการุณิกุลนาโถติอารธิกาคาถามหาการุณิกุลนาโถอัถายาสัพพะปานิลัง ปุเรตวาบาลมีสภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอตินะสัจจวชินะมาหุนตุสัพพปตะวามหากรุนิกโาโถหิตายะสภปาณินางปุเรตวาบาลมีสภาปตโตสัมโพธิมุตมังเอตินะสัจจวชินะมาหุนตุสัพพุปตะวามหากรุนิกโาโถสุขายะสภปานินางปุเรตวาบาลมีสภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอตินะสัจจวชินะมาหุนตุสัพพุปตะวา บส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัม,มังพระควาสเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิกูสังคน,นะสิถิงปัญจม,มติหิตวิสูสเตหิตสพเพเหวะอาราหารันติหิตทัสเหจารุกธาตุหิตทิวตายปุยเยนะตันนิปติตาหุนติพระควันตังทัสสนายพิกูสังคัญจะ อาทาโคจตุงนางสุทาวาสากายิกันนางเทวนางเอตาท้าโหสอายังโหพระควาสกเกสุวิหารติกะปิละวะัตุเสมิงมหาวันีมหาตาพิคูสังเขนัสติถิงปัจจามติพิคูสติหิัพเพหิวะอรหันติหิัาสตาหิจารุกะธาตุเหยเยเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหหติพระควันตังทัสสัะญาพิคูสังขัญจะ ยันยูนัปายัมปีเยนะปะควาเตนุปาาังกามเอยยมะอัปะสังกมา,ม,างกมิตาวาพระควันโตสันติเกปเจกะคาถาภะษสย,ยาติอทา,ตาทาโคตาเทวตาเซยธาปีนามะพระละวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังภาษาลยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวามีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควันโตปาระโต ปาตุระหัมสุอัาคโคตาเทวตาภาเสยอัถาคโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังคาังสุเอกมันตังทิตาผูเอกาเทวตาภะควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสัมโยปวะนัสเมหิเทวากายาสมาคตาอาคาตามะห์อิมังธรรมะสัมยังทักเคเต ทักขิตาเยวะอปาราชิตตาสังคันติอัทาโคอัปาราเทวตาพระควันโตสันติเกอีมังคาทางอาาสิตตะระพิกโวสมาทาหังสูจิตตังอัตโนอุชุกะมังกุอุชุกะมะกังสูสาราธีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอทาโค อ,ทา,อ,อาทาโคอปาราธิวตตาพระควันโตสันตินเกอีมังคาถังอปาสีเฉตวาขี่หลังเฉตวาปารีคังอินทขีลังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนะคาติอาทาโคอปาราธิวตตาพระควันโตสันตินเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายาภูเมงปะหายะมนุษย์สังเทหัง เทวกายังปะลิปูเรศสันติติอทาคูพะคะวาพิขูอามันเตติเยปุเยนและพิกเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันติปฏิตาหุนติตถาคตังคัสนายะพิขูสังคัญจเยปิเตพิกเวอเหสุงอัติตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพะคะวันตานางเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปฏิตาเอเหสุงเสยยะถาปีมยหัง เอตาระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตามะทานางอหังอรหันโตธรรมาสัมพุทธธาเตสัมปีพระควันตานางเอตาละมเยิวัตทวตาสันนิปติตาภวิสันติเจยะถาปิไม่หังเอตาระหิอาจิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิภิกเว ทวกายานังนามานิตังสุนาถาสุลาสาธุกังมะนะสิกโรุถาภัสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขุพะควันโตปจ,จัตโสสงพะควาเอตัาโวจักสีโลกามะนุตก,กัสสามิยัตถาภูมิมาตถสิตาเยสิตาคิริคับพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมะหัง สาวิสัพุโูโอทาตมะนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิโยปัจัสเตยัตวะวะนีกบปีละวัทเวจัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสนีรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณถาพิกววเตจาราตปมะกะรุงสุตวะพุทธสาสานังเตสัมปาตุระหูยานังอมานุสานะทัศนาอเปเกสัตตามัทคุงธหสังอาทะ สัตตังเอกสหัสานังอมานุสานะมัทสุงอเปเกนันตะนันตะมัทขุงทิสาสภพพาพุทธะอหังองหุงตันจาสพ,พังอเพญจาญวิวักขิตวานะจักขุมาต,ตโตอมันติยิสัทถาสาวเกีสัเนรเตเทเวกายาภิคันตาเตวิชานาถาภิขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปพุพพโส สัตตาสหัสสาวยาขาปุมากม as as ah sah sah าปีระวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสติโนมทามนาพิกมุพิกุณาสมมติทิวนาจาสหัสสาเหมวัตตายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสติโนโมทามนาพิกมุงพิกุณาสมมติงิวนางสาตาคีลาติสหัสสาวยาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสิโนโมทามนาพิกมุงพิกุณาสมมติงิวนางอิเจเต โสฬสสาหัสายะขานานตะวันนิโนที่มันโตชิติมันโตนตะวันโตยะสสินโนมุทมนาภิกามุคภิกุนังสามิติงุนังเวสสามิตาปัญจสตายะขานานตะวันนิโนที่มันโตชิติมันโตนตะวันโตยะสสินโนมุทมนาภิกามุคภิกุนังสามิติงุนังคุณพิโรราชคหิโกเวปุูปรสะนิเวชนังพิโยนังสัตตาสหัสังยะขานังปุยิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสัมมิติงุนังปุริมัต จากที่สังราชาทัตตาละโถภาษาสติคันทพันนางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตาสะพระหาวุ่นท่านนมามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโนโมทัมนาพิกกมงพิกุนังสัมิติงว่านางทัาขีนั้นจากที่สังราชาวิรุโหตปภาษาสติคุมพันทานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตาสะพระหาวุ่นทานมามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิีนโมทัมนาพิกรมงพิกุนังสัมิติงวนาง อาจิมาจัตที่สังราชวิรุปโขปัสสาสตินาคานาธที่ปฏิมหาราชยศสิโสพุทธปิตาสะพะหาโวอินทนาามาภลายที่มันโตชิติมันโตนวันโตยศสิโนมุทมนาอภิกรรมุงพิกุนัสมมิติงุานงอุตารันจัดที่สังราชกุเวโรตปัสสาสติยขานาธที่ปติมหาราชยศสิโสพุทธปิตาสะพะหาโวอินทนาามาภลายทีท athletes, ่มันโตชิติมันโตนวันโตยศสิโนมุทมนาอภิกรรมุงพิกุนัสมิติงุานงปุริ มาที่สังทัตตาลโุทักขีเนนวิรุปโกปจิมนนวิรุปโกกุเวโรตรังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรที่สาธังธันลมานาอังสุวเนกาเปร่วัทเวตีสังมายาวิโนทาสาอาคูอจานิกาสัทธามายากุเกณุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทะโนกามสิโตจักกินุมันธุนิมันธุจปานาโทโอปามัญโยจะเทวาสุ จามาตาลิีจิตเตเสโทจากคันทัพโพนารูราชาชนโนสโนพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพระรูสุยวัชาสาเอเตจันเยจาราชนโนคันทับภาสหาราชุพีโมธมามนาภิกกามิพิกขูนาสม,มิติงวนังอาถาคูนาภาษา,นา,านาคาเวสาราสาหาตัญชากาการรมภาัสษะตราราคูปายาคขาสหายาติพิ ยามุนาทาตารฐาจะกอาคูนาคายะสสินเอราวนันโนมหานาโคอาโสปาคัส,คาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหารันตีทิพาทิชาปะกิวิสุทธะจักโูเวหายะสาเตวะนะมาชาปตาจิตราสุปันานาอิติเตสะนามังอภิยันตา,านาคาราชานะามาสีสุปันนาโนาสุปันนาโต เขมามะกาสิพุทโธตันาหิวจาหิอุปาวะหายันตานคาสุปันนาสารณะมังสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวิชิรหัตเถนะสามมุทางอสุราสิตาภาตารุวาสาวะเสตอิทิมันโตยัสัสิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปาจิติสุจิตจะปาหาราโธนามุจีสหัสตันจ่ภาริ ปุตตานาังสัพเพวรีรจานนามกาสันนายหิตวะพระริงเสนางราหุพัะท่ามุปาขามุงสัมมะโยธานิพระทันเตภิกขุนางสัม,มิติุณางอโปจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตธา,าขามุงวรุณาวารุณาเทวาสงโสมโจจะยะาสาสาสหะ เมตตาคารุณากายิกาอาคูเทวายัสติโนท่าสิเตทัทากายาทพนานตตวนิโนที่มันตัวชี่สีมันตัวนวันตุยัสสติโนมุธมนาภิกกรรมงภิกขุนังสามิจิงวนางวินทูจเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยามาตจันทสศโสปานิสาเทวาจันทามธาคูปุรกิตาสุยยะโสปปานิสาเทวาสุยะมาคูปุรกิตานักขัดตานิปุรกิตวาอาคูมันเทวาราหกาว่าสูนังวะสาวเสตโธ สากปาคาปุรินทัโททัตเตเตทัสะทะสากา,ายาสาเพนนะตะวันนิโนที่มันโตสิติมันโตว,วันตว,นวันโตยะสินโนโมทามนาพิกามุงพิกุนางสาม,มิติงวานางอาทาคูสหภูเทวาชารามกคิสิขาริวาอาริทกาจะราชาจะอุม,มาปูภาณิพาสินโนวรุณาสหาธรรมมาจะอาจุตาจะอเนชากาสุริยยะลุจิลาอาคูอาคู วาสาวะนีสินทาสิเตทัศากายาสเพนาะนัตตวนิโนอิที่มันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนถ้ามันอภิกามุงพิกุลังสัมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามมนุสุตมะกิทาปตุสิกาอาคูอาคูบโนปตุสิกาอ่างถาคูหารายเทวาเยจะโลหิตวัสสินปาราคามหาปาราขา อาคาเทวายัสสินโนทัาเสตเตทัตถากายาัสเพนะนะตวันนีนที่มันโตชืติมันโตวันนนวันโตยัสสินโนมทามนาพิกามมึงพีกุนาสมมิติงุณาสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขาทัสสะสหะโอทาตาขายหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตาหาราคชาปิ มิสกาจ่ายะสัิโนท่านายังอาคาปาชนโนโยทิสาอภิวสติท่าเศรษทาตถาคยาสเพนะนตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัิโนทามนาพิกกมุพิกุณสัมมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามาการถากจ่ายะสัิโนสัมพิตาการามาเศถฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะ ราตินโนโอาคูอาทาคูปาริณิมิตาทาเสเตทาสัทธากายาตัเพนะนะตวันิโนที่มันโตชุติมันโตนวันโตยสศิิโนมทามานาอภิกรรมุภิกุกนสัมมิติงวานังสัเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนะตวันิโนนั้น,นมันว่าเยนะอาันรชงเยจันเยสาธิสาสหาปะปวุทธชาติมักีรังโอคาติน,นมามะนาสาวังทะเขมโมฆาตตารังนาคางจันทวะอาศิตาติตังสัพรมาปาระรามะตัตโตจัปุตตา อิทิมโตสหัสันนางกุมารโรติโจสจะโสปาคาสม,มิติงว่านางสงหสัสพรมมารกานางมหาพัมมาพิติทติอุปปัปนนนชิติบันโตพิสมากายโยยศัสิโสทัสเศตถฐาอิสราอาภออาคูปันปัจเจกะวะสาวัติโน เตสัญจามัชชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเจเตจะสัเพกอภิกันเตสินเททีเวแตวพราเมเกมาราเสนาภิกกามิปัสสะอนาสะนั้นที่ยังเอทาคานาถพันทถาราเคนพันธมวัตถุสมันตาปาริวารีธามาโวุโจิถากจินังอิติตถามหาเสนากันะหะเสนางเอาเปศีิปานินาตารามหาจัตสรังกตาวาว นะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังอุโทโธอาสังยังอาสายังวเสตันจาศพังอภิญญยา,ยาวิวาคิตวานะจาจักขุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวกเกศาสเสนละเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชาณนะถาภิขาากขโวเตจะอัตบปมากกะลงสุตวะพุทธาศาสนาวีตากะระ วิตาราเคหิปกามุงเลนใเนสังโรมันปีอินสยุงสเพวิชวิชิตสังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชาเนสุตาติบุตรสุจุลชยายะปกรณ์นโมนโมเมพุทธเตชะสารตนะตายังธรรมธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปะระ มีสุราสิทธิพรมมาจากอินทาจ่าตาตุโลกาคัมภีรัขกาสมุททาภูตุงคังคาจากสพามาชยยะประสิทธิพวันตุเตชยยะชยะทระีิทรณีอุทธติอุทธีนาทีนทีชยะชยะขะโคนราตนนิสัยนิลายสายเส็จนะเมรุราชพนราชิชยะชยะคัมภีร์ละสงพีนาเขนทานาคีปิสาจจ่ภูตากาเรชยะชยะทุนนิมิตารุกิชยะชยะสิงคีสุธาธานามุขขาชาชยะชยยะ วารุณะมุขขาดาตาชยาชยาจมปาที่นาคะกุระคันโเคยาชยาคัตชะคนนะตารงสุกะเพื่อผู้ชงสีหาพยาคาติปาชยาชยาวิรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนาสุธินารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวิชยาชยาธารณีตารสัทธาสุชยาชยาชยาธารณีตัดติน ตถาชยาชยมังกรารัญญาผวาเกชยชยวิรุณะเกเกชยชยราคเสสุราพุชเตชาชยชยพัมเมนทัคณาชยชยราชาธีรัสัชยชยปัทวินสัพพัญชยชยาอรหันตปาเจกพุทธสาวังชยชยอะเมหสุโรฮโรหรินเทวาชยชยาพรมมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโหปะวิรูปโคจันที่มารวิอินโธจะ เวนเตยโยจักุเวโรวะยูโนปิจอกขิวโยจักปุนหวกุมารโอทตาราทโกอัฐาราสามหาเทวติทิตาปตะอัธโยอิสินสาวกาสาภาชัยะรามโอพวันตุเตชยะธรรมโมจัสังโคจัทถสาปาโูจัชยะกังเอตินะชยะเตเชนะชยะสุธีพวันตุเตเอเตนัพุทธเตเชนะตผลตุเตชัยะมังคลัง ชโยปีพุทธศาสิริมาตุยังมลราชจัปาร์ปีมาตุยปราชโยโคศยมผู้ที่มันเตปโมทิตาชยยะตถาพรหมคณาเมหิสินชฉโยปีพุทธศาสิริมาตุยังมลราชจัปาร์ปีมาตุยปราชโยโคศยมโู้ทีมันเตปโมทิตาชยยะตถาอินทคณาเมหิทินชฉโยปีพุทธศาสิริมาตุยังมลราชจัปาร์ปีมาตุยปราชโยโคศยมผู้ที่มันเตปโมทิตา ชยตทาธาเทวคณาเมหินโนชโยปิพุทธศสิริมโตอยังมลสะจะปาปีมโตปลาิโยโคสยามพุทธิมันเถระโมะทิตาชยตาธาสุปนันนคณามเมหินโนชโยปิพุทธศสิริมโตอยังมลสะจะปาปีมโตปลาิโยโคสยามพุทธิมันเถระโมทิตาชยตาธานาคคณาหีทินโนชโยปีพุทธศสิริมโตอยังมลสะจะปาปีมโตปลาิโยโคสยามพุทธิมันเถระโมทิตาชยตาธาสุ พรหมคขนามเหสีโนชยนโตโพธิยามูลีสักยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตวังวิชชโยหงหิชยะสูชยะมังคเรอปาราชิตตปัดลังเกสีเศษปฏิวิปโขเรียพิเศษสิทธภาพผู้ทานนางขาปัตโตปุโมทิติสุนัขัดตังสุมังครังสุปะพาตังสุหุทิตตังสุขานโนสุโุหุโตจตสุยัตถังพรหมจาริสุปัทขินังกายกรรมังปัจจกรรมมังปัทขินังปัทขินังนโมกรรมมัง ปณิทีเตปักขกีนาปักขกีนานิเกตวานาละพันถัเตปักขกีเนเตอัฐารัฐาสุกิตาวิรุณหาพผู้ทศศาสนีอัตโลคาสุกิตาโหธาสหะสัพเหียญติพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุสัพทานละขันตุสัพพาสตานังละขับตุที่นาศาสนังยากาจิตปัานา เตสังสัพเพปุเรนตุปณโนรัฐายุตตากาเรปวัสตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนโตจัดสาภัตากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุจัทธารหังสวดธรรมนิยามาสุตังเอวัเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตาวเนีานาคาปินทิ กัสสะอารามีตัตระขูพะคะวะภิขูอมันเตติภพิขโวติพะทันเตติเตพิขูพะคะวันโตผาจัศโสสุงพะคะวาเอตทะทวจะอุปาทาวะพิกขเวตถาคตนาอนปาทาวะตถาคตนาทิจาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาพเพสังขาระอนิจจติตังตถาคตัวพิสัมพุจิติพิสมีติพิสัมพุทิตวะ อภิสมีจวะาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัาเปติวิวารติวิพัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุิติอภิสมีติอภิสัมพุชิตววาพิสมีจวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ ปาทาวาพิกววตาทตานางุนปาทาวาตาทกตานางที่ตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาตเพธรมานิเตติตังถาคาตอภิสัมพุชิติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมิตาวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกรติตเพธรมานิเตติอิท้าโมจะพระควาตตัตมะนาเตพิขูพระควันโตภาสีตังอภิณทุนเต ตรวจทัาเทกระตาคาถาแปลอติตัตงนันนะวาข้าเมย,ยะนับปฏิก,กังขีอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพูงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาี่ทางปหิน,นตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปัน,นันจะโยธรรมัง ตาถาตถาวิปัสสติอสังหิรางอสังคขป,ปังตังวิธามนุพรวัวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่หน้าน,นั้นอย,าอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง,ง่อขนแกงอของ้วรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาชีวะกิจจะมาตับปังโกชัญญาเมรณะนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ข่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโน สังฆารเตนะมหาเสณีน,นะปัจจุนาพาการัดเพี้ยนต่อมาจุราชจึงมีเศษนายมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเพียงอโหข้าตามาตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตเมุนี้มุนีผู้สมบย่อมกล่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดข้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงรารีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะ ปจัจเจเวคนะแปลสเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปรมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอุุอะทุวังชีวตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังเมชีวตั่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวตต่างเมอันนี้ต่างชีวิตของเรามีความเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนนี้ต่างความตายของเราเป็นของเคร่งวัตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาณโนเขาประสาวิญญาณชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอริ อาทิเสษสติจากนอนทับปเทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกลิงฆาลังอีกว่าประดุดดังว่าท่อนไมาและท่อนฟืนนี้ระถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจะว่าจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปา,า,วา,าทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรูชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปตีเตสังวูปสโมสุขโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจสะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสูงจับมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาถีวะหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะทิเมกิจตาสังสยุความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยหมดตรวจเมตตาย,ย่างกิจิอย่างกิจิกุศลังกรมังสพัพเพหิพตเตหิ กตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตพนตวเเทวาสมิงฐานเนอธิคตาธิคายุขาสัทธาของตุสุกิตาของตทุกขาปมุตจันตมาตาปิจาสุกิตาหอนตุทุกขาปมุตจันตสัพเพยาติกาสุกิตาของตุทุกขาปมุตจันตสัพเพียติกาสุกิตาของตุทุกขาปมุตจันตสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพปตาสุกิตาของตุทุกขาปมุตจันตสัพเพอาจาริยุปัชชายสุกิตาของตุ ทุกข์าปงมุจันตุสัพเพนะขับตาสุกิตาหุ่นตัวทุกข์าปงมุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุ่นตัทุกข์าปงมุจันตุสัพเพสามารถตีนางถูกไหมฉันตุวบูุสวดบูชาหลวงปู่ทวดน้โมโพธิสัตตัวคันติมาแยกติพระครวาน้โมโพธิสัตตวคันติมาแยกติพระครวาน้โมโพธิสัตตัวคันติมาแยกอิทธิพวาปฏิทานนะคาถายาทิวตาสันติวิหาระวาสิณีถูเปคะเลโพธิคะเลติหิงติหิงตาธรรมมาทานในนะ พระวันตุปูชิตาสุธิงกรุณณเตทะวิหารามันเรเทราจามัชานาวากาจาักพิกโอสารามิกาทางน้ำปฏิอุปาสกาามาจากเทสานิามาจากอิสราสป,ปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผู้ชาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทะชาตาอาถาโวปาปาติกาทีนายาณยิกงัาาาางธรรมวรังไป ปกิจเตสัพเพปีบทุกษะการณตูสังขยังถาตูจีรังสตงังธรรมโมธรรมมัทราจะปุคราสังคโฆโหตุสุมาคโควะอาทายาจะหิตายาจังเหระคตุตธรรมโมสัพเพปิบธรรม,มจาริโนุติงปาสัมปา,า,มมา,าปุเนยยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปัสสน,นาโหตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสนธรรมมาทารังระเวชันโตกาเรทิวปวัสสตุพุทธิภาวายาสัสต,ตานังสมิธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาัตระขังนิจังละขันติพุทธกังอีวังธรรมีนาราชานโนปะขังละขันตูสัพพทาเทวตาอุยยะโยชนะขาถาทุกขปัตาจะนิทุขขาพยาปิตาจะนิพยาทุขปัตาจะนิโสกาหนตูสัพเพปิปานิโนเอตตาวตา อาเมหิจสามพตังปุญญาสัมประทางสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพสัพสัมปติสิทธิยาทานางท่าทานตุสัทายาสายรังสาข,ขันตุสัพพทาภา,าวนาพิรตาขนตุขัตตุทิวัาตาขาตาสมังคละคาถา หุนต so so ูสพ so so ังสุม so ังฆลังละขันตูสัพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนะสุิหนนตูนิลันตะลังหนุนตูสพังสุมังคลังละขันตูสัพเทวตาสภาพธรรมานุภาเวนะสุธหนนตูนิลันตะลังหุนตูสพังสุมังคลังละขันตูสัพเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสติห์มตูนิรันตระลังสัพเพพุททาพระปับปตาปจีกานันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชนะระขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุ้ธาพระปัปตาปจีกานันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชนะระขังพันธามิสสพโสสัพเพผู้ทาพระปัปตาปจีกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชนะระขังพันธามิสสพโสสัพเพพุททาพระปับปตาปจีกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชนะระขังพันธามิสัะโส สัพเพพุทธาพระลับปตตาปจกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชินะละขังพันามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระลับปตตาปจกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชินะละขังพันามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระลับปตตาปจกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชินะละขังพันามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระลับปตตาปจกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชินะละขังพันามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระลับปตตาปจกนันจ่ายังพลังอรหันตานันจติชินะละขังพันามิสสะปโส ด้วยอำนาจแห่งมุลุสล์ที่ข้าพเจ้าด้วยสวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำกล้าอุทิศถวายเป็นพระราช,ชกุสลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาพระราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคายขอ,อนิสง์แห่งมุญกุศล์นี้จงเป็นสอบชริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เขาคาาปลอดภัยจากทุกศโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงรนด้านจุดสนิมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพพรรรรระะมมมมคาาสสออนแห่งงงเเดด็จจ้ ในความยิงามตลอดการลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้มนุษย์ทางศาสาทุกการในบุญกุศลนี้บดประสิทธิราสตรพรน้อมส่งอนันตุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาและเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยฝ่ายเราลงถึงวัตถุมงคลที่สามสิงห์อมฤตถ้าจัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยวุธานุภาพจทวานุภาพและริษานุภาพอันติดติดอํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอความและบูชาทุกประการเทิงสาธุ